สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะเป็นการจัดบูธนะคะโปรโมชั่นของเบสเครื่องครัวนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาจัดโปรโมชั่นของเครื่องตีไข่ครีมนะคะ จะมีอยู่2สีด้วยกันนะคะ เป็นนาทีทองนะคะ นาทีพิเศษสุดๆเลยนะคะ ปกตินะคะ ตัวนี้จะขายอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะถึง สิ้นเดือนนะคะ 31 พฤศจิกายนนะคะ เราขายเพียงแค่ 3,990 บาทเท่านั้นนะคะ มีเพียง 2 โหลเท่านั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ต้องรีบจองกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปนะคะ รีบกันเลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นที่2ก็จะเป็น ตัว หม้อนะคะ หม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็หม้อแขกต่างๆนะคะ ลดอีก 10% นะคะ จากราคาโปรโมชั่นตามป้ายนะคะ ของซีกันนะคะ ค่ะ ก็มีหลายตัวเลยทีเดียวนะคะ ที่ลดราคานะคะ แต่ตัวที่ดีที่สุดก็คือตัวนี้นะคะ อยากให้ลูกค้าได้เอาไปใช้กันนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าไปถึง 2,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ เหลือแค่ 3,990 บาทนะคะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ ยังไงติดตามนะคะ หรือว่าทักแชทแอดไลน์ได้นะคะ ที่เบสเครื่องครัวนะคะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นตามมาอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ ขายถูกกันสุดๆนะคะ อยู่ที่ 1,490 บาทนะคะ หมดแล้วหมดเลยเช่นกันนะคะ ถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ค่ะ อยากให้ลูกค้าลองมาดูมาชมกันได้นะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ สามารถซื้อไปสำรองหรือว่ามีอยู่แล้วซื้อไปเป็นสำรองอะไหล่ได้นะคะ เพราะว่าปกตินะคะ แค่ชุดโถกับ เนี่ยใบมีดเนี่ยก็ 1,900 กว่าบาทแล้วนะคะ แต่นี่เป็นราคาทั้งเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,490 นะคะ เห็นไหมคะ ถูกมากเลยนะคะ สามารถซื้อไปสำรองได้ค่ะ ตัวไหนคะ เครื่องปั่นเหรอคะ กี่วัตต์หรือว่าเครื่องตีแป้งคะ 1,500 วัตต์ค่ะ แล้วก็ มี 1,500 วัตต์ค่ะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ ก็สามารถปั่นละเอียดเลยนะคะ เป็นสมูทตี้ได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เครื่องปั่นเครื่องตีไข่นาโนเทคนะคะ ตัวนี้มีอยู่2สีด้วยกันนะคะ จัดโปรเฉพาะวันนี้ถึง 31 พฤศจิกายนนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสินค้าหมดแล้วหมดเลยนะคะ เพราะว่า เราขอเขามาโปรโมชั่นให้ลูกค้า กันจริงๆ ปกตินี่ราคาปกติเลยนะคะ 6,590 บาทนะคะ แต่เราขายเพียงนะคะ วันนี้เริ่มต้นที่ 3,990 บาทเท่านั้นนะคะ รีบเลยนะคะ สายทำขนมสายทำเบเกอรี่ต่างๆนะคะ รีบเลยนะคะ ราคานี้รับรองว่าไม่มีที่ไหนนะคะ เพราะว่าเป็นราคาทุบทุนนะคะ ทุบทุนเลยนะคะ คือใครได้ไปนี่คือโชคดีมากๆค่ะ ไม่ต้องประมูลนะคะ ไม่ต้องจับคูปองนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าของท่านนะคะ ไปเกือบ 2,000 บาทนะคะ รีบเลยนะคะ ใครอยากได้ ใครอยากเป็นเจ้าของไม่ มีเงินไม่ถึง 5-6 พันเงี้ย วันนี้ทางเบสเครื่องครัวจัดโปรโมชั่นให้นะคะ เพียง 3,990 บาทเท่านั้นนะคะ น่าใช้มากเลยนะคะ เครื่องตีไข่รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวจะ ให้น้องนิ่มนะคะ มาอธิบายนะคะสรรพคุณนะคะ ว่า ตัวนี้นะคะสเปคเป็นยังไงเท่าไหร่ใช้ได้กี่ลิตรนะคะแอดมินนิ่มอธิบายหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เจอกันกับแอดมินน้องนิ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับตัวเครื่องนี้เราก็จะมีหลักๆ เราก็จะมีอยู่3อย่างนะคะ ก็คือจะเป็นหัวตะกร้อนะคะ ตีครีมตีไข่เนาะแล้วก็มีหัวใบไม้นะคะ หัวใบไม้เราก็จะใช้พวกตีครีมนะคะ แล้วก็หัวแขนเกลียวแล้วก็ไว้สำหรับตีแป้งนะคะอันนี้ก็จะได้อุปกรณ์ไป3อย่างนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ หัวก็สามารถปรับถอดได้นะคะ อันนี้เราก็ยกลงนะคะ ตัวนี้หัวลงเราก็ทำตีแป้งได้ปกติ อันนี้ก็ยกขึ้นแล้วก็ถอดหัวนะคะ อ่างก็ถอดได้เลยนะคะ ตัวนี้ความจุนะคะของโถก็จะอยู่ที่ 5 ลิตรนะคะ ตัวนี้เป็นอ่างสแตนเลสแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาวางก็ง่าย ๆนะคะ จับลงแล้วก็ล็อกแค่นี้เองนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเราจะมี speed นะคะทั้งหมด 8 ระดับนะคะ ตัวนี้ก็สำหรับตัวนวดครั้งแรกให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็สามารถปรับระดับตรงนี้ได้เลยนะคะ สูงสุดก็ 8 นะคะ เป็นระดับ 8 ที่เร็วที่สุดก็สำหรับตีครีมตีไข่นะคะ ถ้านวดแป้งก็แนะนำนะคะ เป็น 1 กับ 2 นะคะ ตัวนี้นะคะกำลังวัตต์ของเขาเนี่ยเดี๋ยวขอดูข้างล่างนิดนึงนะคะ ตัวนี้สามารถเช็คสเปคด้านล่างได้เลยนะคะ
ตัวนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ อ่ะตรงนี้
1,000 วัตต์นะคะ ตัวนี้สเปคของเขานะคะ อยู่ที่ 1,000 วัตต์นะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ 1,000 วัตต์สามารถใช้กับไฟบ้านได้นะคะ น้ำหนักแล้วก็ขนาดกล่องตัวนี้ค่ะ เบ็ดเสร็จรวมกันอยู่ที่ 9 กิโลกว่านะคะ อันนี้ก็สามารถจัดส่งได้นะคะ ทั้งเคอรี่นิ่มเอ็กเพรสนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้ ช่วงนี้ก็จะเป็นนะคะ นาทีทองนะคะ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นใหม่เลยนะคะอยู่ที่ราคา 3,990 บาทนะคะ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้ของเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะคะ มีทั้งหมด 2 สีนะคะ สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ ใครชอบสีไหนก็ กันเข้ามาได้นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ
เพราะว่ามีแค่มาแค่2โหลใช่ไหม
ค่ะ 24 ตัวเองนะคะ ตอนนี้มี 24 ตัวทั้งหมดในร้านนะคะใครอยากได้ก็มาได้
ก็คือถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะ
หมดแล้วโปรนี้ก็คือหมดเลยนะคะ
เพราะว่าราคาปกติมันตั้ง 6,000 กว่าบาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะที่จริงอ่ะราคาหลักๆมันจะอยู่ที่
ค่ะ
9,900 บาท แล้วก็จัดโปรโมชั่นนะคะ เหลือ 6,590 บาทเท่านั้นนะคะ แต่วันนี้พิเศษนะคะ พิเศษเพราะว่าพี่ข้าวเหนียวมาเองนะคะ ก็จัดโปรโมชั่นให้นะคะ เหลือ 3,390 บาทนะคะ สินค้ายังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ลูกค้าค่ะ
อยากให้ลูกค้าได้ใช้ของแบบ
ของดีค่ะ
ราคาก็ถูกด้วยแล้วก็มีโอกาสใช้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถนำโครงการคนละครึ่งนะคะมาลดได้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ โครงการคนละครึ่งที่ร้านเรารับนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยู่ใกล้ๆเชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ
สามารถมารูดได้ทุกวันเลยนะคะ
ค่ะ ยังไงก็ฝากสินค้าไว้3ตัวเนาะก็จะมีเครื่องปั่น
เครื่องปั่นนะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นเครื่องปั่นนะคะ เครื่องตีครีมตีไข่เนาะ เครื่องปั่นก็เป็นปั่นสมูทตี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวนะคะ หน้าไหนๆก็ขายดีสุดๆเลยนะคะสำหรับเครื่องปั่นสมูทตี้เรามีทั้งหมดอยู่3โปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นแรกนะคะ จะเป็นโปรโมชั่นตัวนี้ เครื่องปั่น FR767 นะคะ จัดโปรอยู่ที่ 1,490 บาทนะคะ มีทั้งหมด2สีนะคะ สีขาวแล้วก็สีแดงนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ความจุของโถอยู่ที่ 2 ลิตรนะคะ ก็คือปั่นเต็มที่ 2 แก้วนะคะ แก้วใหญ่ๆได้เลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ เครื่องปั่นนาโนเทค ตัวนี้ก็ท็อปฮิตที่สุดในร้านนะคะ ตัวนี้ 2,350 บาทเท่านั้นนะคะ
ไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะคะตัวนี้จะลูกค้าจะนิยมใช้เยอะที่สุดมั้งใช่ไหม
ค่ะ ใช่ลูกค้าจะนิยมใช้
เพราะว่า จะไม่ค่อยมีปัญหาเข้ามาเลย
ใช่
ไม่มีการซ่อมเลยเนาะตัวนี้
ไม่มีค่ะ ตัวนี้ก็โปรโมชั่นตัวนี้มัน
เออ
2,350 บาทเท่านั้น มี 2 สีเหมือนกันนะคะ สีแดงแล้วก็สีขาว ส่วนความจุโถเนี่ยอยู่ที่ 2 ลิตรเหมือนกันนะคะ ถัดมาอีกโปรโมชั่นตัวหนึ่งจะเป็น 2,290 นะคะ 2,990 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ พิเศษคือว่ามีชุดอะไหล่ให้นะคะ สับให้ไปเลย 2 โถแบบนี้นะคะ ความจุ 1,200 ตัวนี้จะมีโปรโมชั่น
เดี๋ยวดูให้
2 โถนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้พิเศษคือ 2 โถนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อแล้วก็เป็น spare สำรอง หรือว่าบางท่านเนี่ย เขาก็จะปั่นทีละ 2 อย่าง อันนี้เฉพาะ อะไรนะ น้ำมะพร้าวปั่น ตัวนี้ก็เป็นผลไม้ทั่วไป เป็นส้มเป็นคาอะไรได้เลยนะคะ ตัวนี้เครื่องปั่นสมูทตี้
อืม อันนี้
การใช้งานง่ายๆค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้การใช้งานก็จะเหมือนกันนะคะ เป็นระบบ manual เหมือนกันหมด ตัวนี้ก็เป็นตัวสับกระแทกน้ำแข็งเนาะ เวลาเราใส่แตงโมเป็นชิ้นน้ำแข็งเป็นก้อน เราก็สับตัวนี้ก่อนให้เขาแตกตัวเป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วเราก็ทำการเปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ปรับความเร็วนะคะ ข้อควรระวังนะคะ หรือว่าข้อสำคัญในการใช้เครื่องปั่นก็คือว่าเราต้องรอให้ใบมีดตัวนี้ค่ะ หยุดหมุนเราค่อยดึงโถขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการ save แล้วก็รักษาเครื่องปั่นของเรา เพราะว่าถ้าบางทีแม่ค้าก็ใจร้อนเนาะ ลูกค้าเยอะๆเราก็จะรีบทำเนาะ บางทีดึงไปเลยทีเดียวเนาะ เฟืองก็จะรูดทำให้ใบมีดสึกเร็วแค่นั้นเองค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการใช้เครื่องปั่นของเรา
ค่ะยังไงก็สนใจสินค้าตัวไหนก็รีบทักมาเลยนะคะ เพราะว่าทั่วประเทศนะคะมีแค่ 24 ตัวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะขายเพียง 3,990 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งอาจจะหมดในวัน 2 วันแค่นั้นเองไม่ถึงสิ้นเดือนแน่นอน เพราะว่าราคานี้ไม่มีค่ะ เป็นราคาทุบทุนเลยนะคะ ทุบทุนราคาพิเศษจริงๆนะคะค่ะ ยังไง ค่อยมาเจอไลฟ์สดกันอีกทีนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ